วันดีของผู้ที่เกิดแต่ละวัน ปกติในแต่ละวันคนเรามักจะมีเรื่องต้องเดินทางไปติดต่อธุรกิจต่างๆ ตลอดจนการไปมาหาสู่กัน เกี่ยวกับการงานหรือการเงิน ดังนั้นเพื่อที่จะให้กิจการต่างๆดำเนินไปด้วยดี และประสบความสำเร็จ ควรจะเลือก ดูวันที่จะเดินทางไปติดต่อ เพื่อให้การงานต่างๆลุล่วงด้วยดี ซึ่งมีหลักการเลือกวันไปทำธุรกิจดังนี้ คนเกิดวันพุธกลางคืน หรือเกิดตั้งแต่ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง น.ของวันพุธ ถึง ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น.ของวันพฤหัสบดี ควรทำการมงคลหรือติดต่อธุรกิจในวันอาทิตย์ วันจันทร์ หรือวันเสาร์ จะประสบผลสำเร็จด้วยดี การงานราบรื่น แต่ไม่ควรทำการมงคลในวันพฤหัสบดี เพราะเป็นวันอริกับคนเกิดวันพุธกลางคืน แม้จะมีฤกษ์ดีก็ไม่ควรทำ เพราะจะมีอุปสรรคตามมา